ค่ะวันนี้เราก็จะมาทำส้มปลาต่อนกันนะคะ นี่ก็จะเป็นกระเทียมของเราเลยค่ะ กระเทียมโขลกไว้นะคะ แล้วก็จะเป็นปลานะคะ แล้วก็ยัดข้าวยัดกระเทียมใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ยัดไปเลยค่ะ แล้วก็มีผสมเกลือนิดนึงนะคะ ผสมชูรสนิดนึงไม่ใส่เยอะนะคะ เกลือเราก็จะใส่ไม่เยอะนะคะเดี๋ยวจะเค็มไปค่ะ กระเทียมก็ใส่ไปแล้วนะคะ สูตรนี้อร่อยนะคะ ปลาของเราก็จะเป็นปลาตะเพียนนะคะ หอมมากเลยค่ะ หอมกระเทียมสับค่ะ เราก็จะทำไม่เยอะนะคะทำ4ตัวค่ะ ทำทีนึงกินครั้งหนึ่งค่ะ ส้มปลาต่อนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เรียงรายสวยงามเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ สีสันสวยงามเลยทีเดียวค่ะ น่าทานเลยค่ะ หอมค่ะ